โอ้โห
กำลังคิดว่าแต่งมามีใครเขาแต่งไหมนะ
เออจริงๆอยากแต่งครับตื่นสาย
ใช่แต่งพี่อาจจะแต่งเยอะกว่านี้มันแต่งไม่ทันนะคะ
อ่า
ตำนานมีจริงค่ะ
โอ้โหนี่ของแท้เลยอ่ะ
ตำนานมีจริง
ตำนานจริงค่ะ
ความงามระดับประเทศเลยนี้
มีจริงใช่แล้วค่ะวันนี้มามีเรื่องดีๆมาบอกกับทุกๆคนเลยนะคะอันนี้พูดได้หรือยัง
เอามา
เชิญเลยครับ
ได้แล้วจ้ะ
มาถึงพูดได้เลยไหมอ่ะ
จ้าได้เลยจ้ะ
มาถึงปั๊บขอบอกเรื่องโปรโมชั่นก่อนวันนี้นะคะปกติเรายาสีฟันดีเดนสีม่วงหลายคนไม่เคยเห็นยาสีฟันสีม่วงถูกไหมคะ
จ้า อ่า
สีม่วงตัวนี้ช่วยเรื่องเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาบอกนะคะแต่บอกก่อนว่าโปรโมชั่นพิเศษของเราวันนี้หนึ่งหลอดปกติแล้วสามร้อยเก้าสิบแต่เราให้วันนี้สี่หลอดสามร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
จ้า ยังไม่พอ
ยังอีกเหรอ
นี่ I love TikTok TikTok น่ารักมากสนับสนุนเรานะให้สี่หลอดสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยเฮ้ย
หลอดหนึ่งร้อยกรัมและช่วยเรื่องอะไรหลายคนงงไหมดูแล้วคืออะไรนะคะ
เฮ้ย ขายได้ไงเนี่ย
D-Dent Advanced Purple Whiten Teeth นะชื่อยาวนิดนึงเอาจำว่าเอาเป็นว่าจำว่า D-Dent สีม่วงกันแล้วกันนะคะตัวนี้นะมีฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย
นี่สียาสีฟัน
พีพีเอ็ม ใช่อันนี้เลิศมากและหอมมากนะคะเนื้อยาเนื้อยาสีฟันเป็นสี
สีม่วง
หอมจริงกลิ่นมาถึงนี่เลยทุกคน
ม่วง ใช่ความพิเศษคือตัวยาสีฟันในสีม่วงนะคะแปรงแล้วเกิดฟองสีม่วงด้วยนะคะหลังแปรงรู้สึกสะอาดมากและกลิ่นหอมสดชื่นล้างออกง่ายฟันขาวแบบทันใจมากใครที่มีฟันเหลืองอ่ะพี่บอกเลยนะใครที่ดูอยู่ตอนนี้มีฟันเหลืองเป็นคราบบางคนดูดบุหรี่เนาะบางคนกินชากาแฟจะมีคราบพลักคราบที่มันเหลืองๆเหมือนฟันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะฟันเหมือนข้าวโพดอ่ะหลายคน
เขาเกิดวันจันทร์ไหมแม่
เห็นภาพเลยค่ะ
เรียง เรียงสวยหรือว่าอะไรฮะ
คุณอาปาเช่อะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรียงสวยมันเหลืองๆ
ตอนนี้
มันเหลืองเหรอ
ไงแกเออ
อ่า
พอพอพูดคำว่าฟองสีม่วงเอฟซี
อ่ะฮะ
บอกให้แปลงทุกคนอยากให้ แปลงให้ดูใช่ไหม
เชิญครับ
อ่ะ
ใช่ไหม
มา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 
เอาเลย นายยังไม่แปรงสีฟันไหมล่ะ
ใช่ไหม
อาปาเช่แปลงให้ดู
ใช่ไหม
ให้เอามาเช่แปรงหรือให้พี่เอแปรงเออว่าฉันใจถึงมากเลยนะ
นี่นี่นี่
เมื่อกี้มีคนบอกแปลงโอ้ยโดนอ่ะ
อุ้ยแม่เผ็ด
ใครอยากให้พี่เอแปลง
ใช่ไหม
ก็ได้นะไม่ติดแต่
มาดีกว่า
อ้าว
เธอต้องลงตะกร้านะเธอต้องเอฟกันเยอะๆเข้าใจไหม
อ่า
โอ้
เออฉันไม่ติดฉันเป็นคนกล้าได้กล้าเสียฉันคนทำจริง
เออเอาโอ้ยใครจะแปลง
จะมีใครเอาแม่เอมา
มา
เออ
แปรงฟันในไลฟ์ได้
นี่แหละ
มา
อ่า
น้องกันจอมพลังคนแรก
นี่
มา
เออจะบอกเลย
เพื่อคุณกันจอมพลัง
อันนี้มาใหม่นะครับแปลงใหม่นะใหม่นะครับ
มา เออแปรงใหม่แล้วดมกลิ่นก่อน
ใหม่กิ๊บเลยนี่แกะ
อ่า
เพิ่งแกะมาเลยครับ
ดมกลิ่นก่อน
เออ หลักการทำงานนะคะทุกคนทฤษฎีสีตรงข้ามนะคะบอกสีม่วงจะไปหักล้างสีเหลืองคือคนที่ฟันเหลืองๆเป็นคราบเหลืองแบบว่าเป็นข้าวโพดสวิตนะคะทำให้ตาเรามองเห็นว่าฟันเราจะสว่างมีออร่านะคะเทคโนโลยีคือ
อันนี้ครับ
color correcting นะคะตัวนี้นะคะใช้ไมโครอนุภาคสีม่วงที่เกาะอยู่บนผิวฟันให้ฟันเรียบสะอาดอ่ะพูดแล้วก็เมาส์ไปก็แปรงให้ดูเลยเธอ
อ่าตอนนี้เอาก่อนแปลงสี่หลอดเท่าไหร่นะครับตอนนี้
โอ้ยเธอ สี่หลอดตอนนี้นะคะ TikTok ให้จากสามร้อยเลยสองร้อยห้าสิบสี่หลอดอ่ะ
เย้
ใช้ได้หลายเดือนส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีด้วยโอ้ยทุกคน
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
นี่ทุกคนดู
เฮ้ยได้ไงเนี่ย
การแปรงเราจุ่มในนี้แล้วกันเธอดูและอ่ะประเชษเธอไม่แปรงฉันแปรงคนเดียวเลยไงอยากให้เพื่อนแปรงดูนะคะวิธีการแปรง
หลอดใหญ่มาก อาปาเช่ต้องแปลงด้วยดิ ไม่พี่เอแปลงเสร็จอะให้อาปาเช่แปลงต่อ
เธอเธอดูฟันเออเออก็ดีเหมือนกันนะดูเธอดูฟันที่สีสวยละนี่นี่ค่ะเนี่ยนะ
ฮะ
ไม่พี่สวยมาก
ผมสับสนว่าไหนแปลงใหม่เมื่อวานผมใช้อันนี้แบบนึง
เออกินเอออยากกินอ่ะ
อ๋อ อ๋ออันนู้นอันนู้นอันนู้นแปลงเก่า
เพิ่งแก่เพิ่งแก่ค่ะเพิ่งแก่
หนึ่งหลอดสามร้อยเก้าสิบตอนนี้สี่หลอดสองร้อยห้าสิบตกหลอดละหกสิบสองบาทส่งฟรีด้วยอ่ะโอ้ย
โอ้โห
ฉันกล้าบอกเลยว่าไม่มีดาราคนไหนนางสาวไทยคนไหนมาแปลงให้ดูหน้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคน เฮ้ ย
เออ
แล้วเนาะ
เชื่อเชื่อเชื่ออันนี้เรื่องจริงผม
นางสาวไทยแปลงให้ดู
อ่ะ
เชื่อ
แองแองขึ้นแองลง
อะไรนะ
แปลงขึ้นแปลงลงแล้วท่องว่ารักกูหลงกูรักกูหลงกู
เอ
รักกู
อ
อ่ะอันนี้แปลงคู่แล้วนี่ตอนนี้เอามาเช่มา
มีคนบอกว่าแม่ใจถึงมากเลยอ่ะโอ้
อ่าอ่า
ต้องกดแล้วอย่างเงี้ยต้องกดแล้ว
กดนี่กดอย่ารู้เฉยๆอย่ารู้เฉยๆมือจิ้มไป
อ่าจิ้มมาเลย
กดไปกดไป
สี่หลอดฮะสองร้อยห้าสิบ
แล้ว ลิ้นใครนะมีคราบพักแลบลิ้นมาดูดูดูแอะแอะแอะ
อ่ะ
อ่ะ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 แปลงลิ้นด้วยเออ
แอะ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  อืมจากนั้นกูจะกลืนได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย แล้วสีม่วงจริงทุกคน
อาปาเช่
ตอนนี้สี่หลอดสองร้อยห้าสิบ วุบ
อาปาเช่ไม่
เป็นไงเธอ
โอ้โห
กลืนนะ
ไม่คิดจะเอาชู่ชู่ช่วยฉันเหรอวะแกภาพพจน์ดารา
นี่ค่ะนี่ค่ะแม่
กูว่าเดี๋ยวเขาถอดมงกุฎกูออกเลยเนี่ย
เออเนี่ยโอ้โห โอ้ย
ยอด
นาง
สี่หลอดฮะสองร้อยห้าสิบ
นางงาม แปรงฟันให้ดูในชีวิตนี้ผมเพิ่งเคยเห็น
เป็นบุญตามากค่ะนางสาวไทยมาแปรงฟันให้ดู
โอ้นี่เป็นบุญไร้ผมจริงนะ
ไอ้ไอ้เบนแปลงแล้วเหรอ
โอ้โหวุบ
ไหนดูดิเป็นไงพี่ดีขึ้นไหม
ดูนะเห็นไหม
เฮ้ย
นี่ดูดิไอเห็นไหมเห็นไหมล่ะเออแล้ว
พี่เป็นไม่บ้วนบ้วนน้ำเหรอคะ
นี่ใครที่ดูอยู่นะคะ
บนแล้ว
กลืนกลืน
อ่ะ
นึกว่ากลืน
ไปแล้ว ไอ้เบนกลืนไปแล้ว
ตอนนี้สี่หลอดสองร้อยห้าสิบส่งฟรีตกหลอดละหกสิบสองบาททุกคน
เออเลิศถูกมากและใช้ได้นานมากก็หลอดร้อยกรัมนะเออเลิศมากนะคะแล้
ถูกมาก
ใหญ่มาก
วจะบอกว่าอย่าลืมนะคะปกติหลอดนึงสามร้อยเก้าสิบนะ
สีม่วงมันน่าใช้อ่ะ
วันนี้ TikTok I love TikTok นะคะให้ไปเลยค่ะสี่หลอดสองร้อยห้าสิบ
กดตะกร้า
นี่แปรงให้ดูหน้าอะไรขนาดนี้มืออย่าว่างสิกดที่สั่งสิเธอนี่ลมหายใจสดชื่นมากดมแล้วหอมมากใครที่เสียวฟันง่ายนะคะใครที่ใส่รีเทนเนอร์นะดัดฟันอย่างเงี้ยเด็กที่ดัดฟันอยู่ดูตอนนี้ลูกจะบอกเลยว่าแปรงขึ้นแปรงลงให้สะอาดนะคะแล้วก็คุณแม่คุณพ่อใครที่เสียวฟันหรือใส่ฟันปลอมจะบอกว่างี้เทคนิคง่ายๆเราเวลาใส่ฟันปลอมใช่ไหมหรือว่าทำรีเทนเนอร์ต้องดัดต้องดัดฟันเสร็จใช่ไหมคะ
โอ้โหทำถึง อ่า
ให้เอาตัวนี้หยดไปในแก้วแล้วก็คนๆเป็นสีม่วงแล้วก็แช่รีเทนเนอร์หรือว่าแช่ฟันปลอมของคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายไว้ตื่นเช้ามาสะอาดมากแล้วฟันเราถ้าเกิดใครไม่ได้ใส่ฟันปลอมไม่ใส่รีเทนเนอร์ไม่ดัดฟันนะคะแปรงขึ้นแปรงลงให้สะอาดแปรงลิ้นด้วยนะคะตัวนี้ลมหายใจสดชื่นมากๆเลยเพราะตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากเอนไซม์มะละกอเขาเรียกว่าปาเปนไม่ใช่ปลาเป็นอย่างนี้นะปาเปนนะคะซึ่งเป็นเอนไซม์ย่อยสลายโปรตีนนะคะช่วยขจัดคราบโปรตีนที่มันเหลืองๆออกไปช่วยรักษาเรื่องฟันเรื่องลิ้นด้วยนะคะช่วยลดคราบพลักด้วยทำให้ฟันดูขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติยังไม่พอมีคุณสมบัติลดอาการลดอาการอักเสบสำหรับใครเป็นลำนาดเหงือกบวมฟันโยกฟันคุดปวดเหงือกมากๆนะอันนี้ช่วยย่อยขจัดโปรตีนด้วยนะคะยังไม่พอที่ฟันขาวขึ้นเพราะอะไรน้องการ
อ่า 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 โอ้โห เพราะอะไรจ๊ะ
ขจัดคราบโปรตีนให้ฟันขาวสะอาดตามธรรมชาติไม่ทำลายสารเคลือบฟันค่ะลดอาการอักเสบด้วยไม่พอค่ะตัวนี้ยังมีตัว
อ๋อ
ascorbic acid ดูเป็นแบบสากลนิดนึงนะดัดจริตภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะสายฝอนิดนึงนะคะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อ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 
ทำไมไม่ช่วยพี่เลยล่ะเอาใหม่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 เอาใหม่เอาใหม่
เหนื่อยเหนื่อยเยอะนะเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อ
เอาไปโทษคนอื่นเขาอีก
เนื้อเยื่อ
อ่าโอเค
เอาใหม่เอาใหม่เนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อเนื้อเยื่อคน
เนื้อเยื่อสิ
เนื้อเยื่ออ่าคนเข้าใจได้คนเขาเข้าใจได้
แล้วมี nano simplate นะคะช่วยซ่อมแซมและ
โอเค
จะสี่แสนแล้วครับพี่
ฟื้นฟูด้วย ค่ะ
โอ
เฮ้ย
้
ลั่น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 
ด้าน นี่อันเนี้ยอันเนี้ยมาโหดจริงนะสี่อันสองร้อยห้าสิบตก
นี่ดี
ใช่ค่ะ
หกสิบสองอ่ะแล้วส่งฟรีต่างหากทุกคนหนึ่งร้อยกรัมยาสีฟันโอ้
ใช่
แล้วเมื่อกี้นางสาวไทยแปรงฟันให้ดูอ่ะใช้ไม่ได้ทุกคนต้องดูเขาใช้ให้ดูเลยอ่ะ
ยังไม่พอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคนขาใจถึงพึ่งได้แปรงจริงๆแล้วฟันจะค่อยๆขาวขึ้นนะแล้วใครที่ฟันเหลืองเป็นคราบนะคะหินปูนดูดบุหรี่เยอะหรือว่าฟันเป็นคราบเป็นเส้นๆนะ
อืม ตะกร้าฮอตเลย
พี่บอกเลยตัวนี้มาเหนือมากนะคะถ้าเป็นที่อื่นนะสารสกัดแพงขนาดนี้มันต้องแพงมาก นี้มันต้องแพงมากวันนี้ให้นะคะสี่หลอดสองร้อยห้าสิบ
อ่า
เธอเธอกดเลยส่งฟรีด้วยนะคะกดแล้วยืนยันนะเพราะหลังจากพี่ออกจากไลฟ์แล้วราคามันจะกลับไปเด้งเป็นราคาเดิมไม่ใช่ราคานี้
ส่งฟรี อ่
สี่แสนแตกแล้ว
นะจ๊ะ
า โอ้โหมาจริงมาจริงมาจริง
อยากให้ฟันขาวอย่างมั่นใจแล้วจะไงป้าตัวเองตัวเองมีแฟนใช่ไหมถ้าตัวเองปากเหม็นอ่ะสมมติเข้าใกล้ๆปากเหม็นปั๊บมันยังไงไม่ได้ใช่ไหมคะ
มาจริง จ้ะ ไม่ดีไม่ดีเสียบุคลิก
อันนี้นะดมดมไปอย่างเงี้ยพอพอแปรงเสร็จดมเงี้ยมันจะหอมมากเวลามีแฟนเวลาเราจะ อ่า
อ่า
เราจะมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมากเข้าใจไหมลูก
เออ
ตัวนี้เลิศมากค่ะขอบอกเลยค่ะนะคะตัวนี้นะแนะนำดีเดนสีม่วงอ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวผมขึ้นตะกร้าไว้ให้ต่อ
จ้ะ
จนจบไลฟ์ผม
อ่า
ใครกดใครกดไม่ทันไปตามกดย้อนหลังได้เพราะคนอยู่อยู่ในตะกร้าเยอะยังอยู่เนี่ยหกร้อยคน
อ่าเลิศ เลิศมากเลย
เอาโอเคเดี๋ยวไปกดตามหลังเอานะทุกคนนะขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ตามมาได้นะคะเดี๋ยวเวลาสดต่อซี
ขอบคุณครับ
อี โอเซเซ่นะคะเดี๋ยวตามต่อเลยค่ะขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
จ้า
อย่าลืมนะเอาไปแปลงเลยนะมันเลิศมากนะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าโห เลือดมากเลยนางงามแปรงฟันให้ผมดูด้วยวันนี้ มี
สี่หลอด
อ้าวอาสนะพังหมดแล้ววันนี้
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยครับเหรอ
เออ โอ้โหเฮ้ยแน่นอนนะเมื่อกี้นะ
โอ้โหเย็นปากเลย
พุ่งอยู่นะ